เอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับยูนะคะ ในเกมเดิมค่ะ นั่นก็คือ The Last Campfire นะคะ ซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่2แล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูด้วยนะคะ โอเค อย่างอื่นเลยต้อง
The ghost said, "Speak and I will listen.
Goodbye ก่อน แป๊บนึงนะ
Travel wisely. Return if you have lost your way.
โอเค เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย คือยูต้องขอออกตัวไปก่อนว่ายูไม่ใช่คนที่เก่งภาษาอังกฤษ ดังนั้นเกมนี้มันเป็นเกมแนวผจญภัยที่มีเนื้อเรื่องนะคะ ก็ยูอาจจะไม่ได้ให้อรรถรสในเรื่องของเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่นะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แปลภาษาอังกฤษได้นะคะ ก็สามารถแปลไปได้ตอนที่ยูเล่นเลยนะคะ ว่ายูก็คงจะแปลให้แบบทั้งเนื้อเรื่องทั้งหมดแบบสลวยสวยเก๋ให้ไม่ได้เนาะ อย่างนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ ซึ่ง EP ที่2นี้เราต้องเท้าความถึง EP แรกก่อน EP แรกคือยูเล่นไว้ตรงที่ น้องขี่เรือมาแล้วพอสุดท้ายน้องก็เข้าประตูไม่ทัน แล้วน้องก็หลงมาอยู่อีกฟากหนึ่งของความมืด ก็ได้มาเจอกับเขาเรียกอะไรนะ เหมือนดวงวิญญาณของน้องแดงนะคะ แล้วก็มาหาน้องแดงก็เจอน้องแดงที่นี่ แล้วก็มาเจอกับ ผีผู้พิทักษ์ตรงนี้นะคะ ยูเรียกว่าผีผู้พิทักษ์แล้วกันนะคะ เขาบอกว่าให้เราตามหา The Lone นะคะ ก็คือบุคคลที่หายไปทั้งหมด 7 คนให้เจอนะคะ แล้วก็เขาจะช่วยเราประมาณนี้นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปตามหาคนอื่นๆที่เหลือกันนะ ซึ่งยูเห็นแล้วมี1คนตรงนี้ EP นี้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ยูด้วยนะคะ เราลงได้ไหม ไม่เราลงได้ นี่มันคือทางที่เรามานี่ อ๋อ โอเค ยูเข้าใจละ มันคือทางที่เรามารอบที่แล้ว อ๋อ เราก็ขึ้นมานี่ โอเค ดังนั้นเราต้องไปฝั่งนู้น ไปกันค่ะทุกคน ไม่รู้จะหาครบทั้ง7คนหรือเปล่า เพราะตอนนี้เราได้มาแล้ว1ปึ๊บ ว้าว ตุดิง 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 เหมือนมีคนอยู่ตรงฝั่งเนี้ย ทางนี้เดินไปได้ไหม ลองดูก่อน เฮ้ย เดินได้ เราเดินเข้าไปจะไปเจอใช่รูปปั้นที่เราเห็นเมื่อกี้หรือเปล่า Forest นี่ไง มีคนนั่งอยู่ คุยด้วยครับ
The traveler spoke. You ever had roast frog, friend? I miss a good roast frog. Oh, how they crackle.
น่าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของหมอกนะคะ แต่ยูไม่แน่ใจว่าเขาถามอยู่ว่าอะไร แต่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของหมอก เรามาช่วยน้องคนแรกก่อน น้องเขียว ว้าว พัซเซิลเหรอ มาถึง
The stranger had been forgotten.
โยก็เจอ puzzle เลย ต้องทำยังไงคะ นี่น่าจะหมุนได้เหรอ อันนี้คือ เอามาใส่นี้ดิ ไว้สวัสดีค่ะ ยังไงต่อ
They tried to follow as best they could.
ต้องทำให้หันหน้ามาทุกอันเหรอ เราจะทำได้ยังไงอะ เราจะทำได้ยัง ไง
But no one heard them when they fell behind.
หันกลับอันนี้กลับคืนมา เดี๋ยวนะ เอาใส่นี้ โอเค เหมือนกันละ ยูก็แค่ ใช่ปะ เอาน้องวางก่อน วาง ทิ้งไว้ได้ไหม โอเคได้ นี่เปิด อ๋อ มันคาดเคลื่อนกันอันนึง ดังนั้น เราดักอันนี้ไว้ก่อน แล้วก็ หมุนให้เจ้าตัวนี้เปิด เสร็จปุ๊บ อันนี้ตั้งทิ้งไว้ ตั้งทิ้งไว้ ดูดิ น้องจะหมุนพร้อมกันหรือเปล่า โอเค ตอนนี้หมุนพร้อมกันแล้วค่ะ เราก็แค่หมุน หมุน ให้ตัวนี้เปิด แล้วเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปตั้งดักไว้ ใช่ไหม แล้วก็หมุนสองตัวนี้กลับมา ปึ๊บ เย้ ได้แล้วค่ะทุกคน ฟรึบ มา นักผจญภัยคนที่สอง ขอรับไปแล้วนะคะ ว้าว ดวงวิญญาณ น้อง มา เดี๋ยวจะพาไปนะ พากลับเข้าร่างนะ ไป เข้าร่างเลย ดูอีกตัวหนึ่งนั่งตรงนู้น <laughs> น้องตื่นแล้ว โอ้ น้องม่วง น้องม่วง น้องน่ารัก น้องมีหูเดียว อ๋อสลึมสลือ อุ้ย
The stranger looked at Ember with surprise.
คือเขามองมาที่แอมเบอร์แล้ว
Someone came back for me.
ก็เซอร์ไพรส์มากเลย
Thank you.
รู้สึกเหมือนมีบางอย่างกลับมาในตัวฉันขอบคุณก็คือวิญญาณเข้าร่างนั่นแหละถ้าพูดง่ายๆนู่นน้องไปอยู่ที่แคมป์ไฟแล้วทุกคนเห็นป้า2แล้ว ดังนั้นยูก็เหลืออีกเท่าไหร่7ลบ2เหลือ5โอเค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  ลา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  แดมแดม ตรงนี้ น่าจะยาก อันนี้อะไรอ่ะ
Barely visible through the murky water was the shadow of something hiding.
เขาบอกว่าน้ำเนี้ยมันเหมือนมีเงาอยู่ ซึ่งเราไม่รู้ว่าหลังเงาเนี้ยมันมีอะไรซ่อน
And on a small pier with barely a sound, a lonely fisherman sat.
อยู่ แล้วก็ดูเหมือนจะมีเขาเรียกอะไรนะ เหมือนนักตกปลาคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะ มีท่าทางที่เศร้าสร้อยเป็นอย่างมาก The Pound อันนี้คืออะไรเข้าไปก่อนได้ไหม ดิ้ง โอ้ ถ้ำ มีดอกบัวด้วย นี่อะไรอ่ะ ให้ดึงเหรอ แป้งแป้ง จ๊ะเอ๋ อ๋อ ฐานเหรอ ซึ่งเราต้องไปเอาอะไรตรงนั้นแน่นอน แต่ต้องหาทางขึ้น นี่ น่าจะไม่มีทางขึ้น น่าจะขึ้นมาจากข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างชัวร์ โอเค แล้วส่วนตรงนี้ ยึบ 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 อ่ะ ตรงนี้ไปต่อไม่ได้ค่ะทุกคน มีทางเข้าตรงนี้แต่ว่าไปต่อไม่ได้ โซ่นี้ก็คือเอาลงมาไม่ได้ แหม กวนเสียงดังเชียวนะ ดูท่าเราจะต้องไปปลุกเขานะคะ เชิบ งั้นเดี๋ยวเรามาทางด้านนี้ก่อน อึ๊บ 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 เข้าประตูนี้ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรที่สามารถทำได้ ว้าว สวัสดีกบ วิทางนี้มีทางไปต่อเหรอ ขอดูทางไปต่อก่อน โอ้ เจอคนท้อง ถิ่น
The traveler said.
คนท้องถิ่น บอกว่า
You sailed in here.
มาอยู่ที่นี่ได้ไง
Where's your boat?
แล้วเรือล่ะ อยู่ ไหน
Friend, you need a boat.
เพื่อน เธอต้องการเรือ นะ
Go see the builder in the caves. Tell them I'm sorry I never came back.
เขาบอกว่าให้เข้าไปในถ้ำ แล้วก็บอกพวกเขาว่า ขอโทษนะที่ฉันกลับไปไม่ได้แล้ว ยังไง ยังไง ขึ้นไปข้างบน นี่มีทางอยู่ข้างล่าง มีพัซเซิลให้เราทำด้วยนะ แต่ว่า อยู่เห็นทางข้างบน สวัสดี น้อง น้องนางเศร้า อ้าวน้อง ไม่ได้นั่งเศร้าธรรมดามี puzzle ให้ทำด้วย
The stranger had blazed their own path.
เขาบอกว่า คนท้องถิ่น อะไรสักอย่างหนึ่ง รู้สึกเศร้าสร้อย
Created their own rock, their own islands.
เขาบอกว่าให้สร้าง หินของเรา แล้วก็สร้างเกาะของเรา เกาะของเราคืออะไรวะ แล้วไงต่อ ขึ้นบันได ไปทำอะไรอะ อ้าว ก็ไม่มีอะไรแล้วอะ เหมือนเราจะต้องไปทางด้านบนนี่แหละค่ะ แล้วยูต้องทำไงกับน้องอะ เอาน้องไปตั้งไว้ตรงนี้ใช่ไหม
They did not need Ember's kindness.
เขาไม่ต้องการแอมเบอร์ผู้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้ใจดี
But still, Ember stayed.
มันยังดำเนินไปต่อ และแอมเบอร์ก็ยังคงทำอย่างนั้นอยู่ตลอดไป แปลมั่ว แปลมั่ว
Building a bridge should it ever be needed.
บอกว่ากำลังสร้างสะพาน สร้างสะพาน นี่ไง ได้เดอะรอนคนที่3แล้วทุกคน ชาวบ้านที่หายตัวไป ดึง แต่แด สวัสดีครับ อุ้ย เข้าล่าง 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 ติ๊งติ๊ง อุ้ย น้องส้ม อุ้ย ส้มออกแดงแดง เหลืองบนหัว แดงที่ตัว โอ้ย เวียนหัวเหลือเกิน เกิดอะไรขึ้น
The stranger met Ember's eyes. The two shared a moment of silence.
เหมือนทั้งสองคนจ้องหน้ากัน เหมือนแชร์ประสบการณ์คล้ายๆแบบ ไซเรน ไซเรนก็คือไซเรนรถพยาบาล น่าจะประมาณว่าแชร์ประสบการณ์กันแบบเร่งด่วน และสิ่งที่ยูต้องทำต่อไปคือ puzzle ตรงนี้เหรอ ขอขึ้นไปดูข้างบนก่อนได้ไหม เหมือนเห็นมีอะไรสักอย่างให้ทำ เอ๊ะ มีกบให้เก็บ มีชาวบ้านด้วย คนท้อง ถิ่น
The Ember was curious. Where did you wake up?
อ้าว ตื่นขึ้นมาได้ยังไง
I'm headed for the crossroads. It's not far, I think.
มันไม่ไกลหรอก ฉันคิดแบบ
I've heard there's a nest there, a safe place.
นั้นอะไรสักอย่าง หนึ่งนะ โอเค โอเค เดี๋ยว เราขอไปต่อก่อน ตรงนี้มีกบจำไว้นะทุกคน อ้าว เจอคุณลุง คุณลุงเอาไว้ก่อน คุณลุงอยู่โซนนี้ แต่เป็นทางที่แบบ ไว้มาหาคุณลุงใช่ไหม เอากบ เอากบไปทำอะไร กบไปให้คุณลุงหรือเปล่า เออ คุณลุงเศร้าไง กบเขาหายไปหรือเปล่า ลุงครับ เอากบมาให้ครับ เอ้า ลุงแม่งยังนอนอยู่อีก ลุงครับ เอามาใกล้ๆ เอากบมาให้ครับ เอ้า อีลุง กบ เนี่ย กบ เอากบไหม ลุง กบ ปฏิโถปฏิถังลุงไม่เอากบว่ะ เราเอากบไปทำอะไร เอากบไปทำอะไรเนี่ย เพื่อน เอากบไปทำอะไรวะ เอากบไหม มีใครเอากบบ้าง เอากบเปล่าเพื่อน กบ อ้าว กบ กบ โอเค ลุงประมงไม่เอากบ แต่สองคนนี้เขาเอากบกัน โอเค แล้วมันมี puzzle อยู่ข้างในต่อ ไปไปไป ว้าว ชาวบ้านคนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย คนที่4หรอ โอ้ puzzle อีกแล้วค่ะคุณ ความแออัด ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
The stranger was trapped, caught in a maze.
รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันติดอยู่ เราต้องจัดการมัน ฮัลโหล เจอที่หมุนอีกแล้ว หมุนอะไรวะ หมุนเล่นก่อนแล้วกัน อ๋อ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน เท่าที่อยู่ดูคือดวงวิญญาณอยู่ตรงนู้นใช่ไหม เราต้องขึ้นสะพานนี้ขึ้นไปนะ หมายความว่า ทางที่เราไปต่ออยู่ข้างล่าง แต่ตรงนี้มันมีให้เอาอะไรลงมา ตรงนี้เหมือนเราจะต้องดันเจ้าเนี้ยลงมาอยู่ช่องนี้ แล้วเราก็ต้องดันอันเนี้ย ลงมาตรงสะพานถูกปะ เราถึงจะเดินไปทางนี้ เราขึ้นสะพานไปเอาดวงวิญญาณได้ ดังนั้นเราก็ต้องดึงอันนี้ออก ถูกต้องไหม แต่อันเนี้ยดิทุกคน มันไปไม่ได้อะค่ะ เราสั้น มันต้องมีตัวอะไรมาอยู่ตรงเนี้ย อ้าวมันมีอันข้างบนนี้ด้วยนี่นา มันมีบันไดให้ขึ้นไปด้วย ผักเหรอ ผักมาใส่แท่นนี้เหรอ เดี๋ยวนะ อู้ดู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  เดี๋ยวเราไปดึงอันนี้มาก่อน ที่มันตันทางไปต่อของเรา
It was hard to make sense of this place.
มันยากนะที่จะทำความเข้าใจกับสถานที่แบบนี้ หรือว่า ทุกคนทุกคนทุกคน ตามยูมาตามยูมา ยูคิดว่าใช่ ขอสูดน้ำมูกก่อน เมื่อกี้จะบอกว่าสูดน้ำลาย ยูว่าใช่ว่ะ ดันลงไป นี่ไง Come on baby แล้วก็ ดึงคันโยก ไม่ใช่ดิ เราต้องเอามันมา เออ แล้วก็เดี๋ยวเราหมุนมาทางนี้ แล้วเราก็จะดันมันทุกคน เอ๊ะ โอเค ใช่แล้วแหละ แล้วยูก็จะดัน
The trailer just kept on closing.
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ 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 แล้วยูก็จะไปดึง ไปดึง ไปดึง แล้วก็จะเอามาใส่รูทางด้านซ้ายนี่ไง แต่ว่าต้องหมุน อันนี้ เอ้ย หมุนผิดด้าน โอเค แล้วก็เราจะไปดันลง ปึ๊บจ้ะ แล้วก็ ดัน ปึ๊บจ้ะ นี่ไง แล้วเราก็จะมาทางนี้ ฟึบ เป็นไง อย่างที่ยูพูดไว้ว่าทางไปต่อมันคือทางนี้ แล้วเราก็ลงมา เวรกรรม ลงไม่ได้ ต้องย้อนกลับทางเดิม อ้าว อ๋อ แสดงว่าตรงนี้ดิ ใช่ปะ งั้นเราต้องหมุน หมุน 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 เอ๊ะ เออ นี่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  ลงทางนี้ดิ ใช่ไหม อึด อึด เรียบร้อยค่ะทุกคน ชาวบ้านคนที่4 มาละ มาลุ้นกันว่าน้องจะเป็นตัวสีอะไร แน่สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้าง นี่กลับเข้าร่างเลย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสีเขียววะ อึ๊บ โอ้ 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 สีม่วง โอ้ย สีม่วง สวยจัง โอ้ย ฉันตื่นมาแล้วก็เจอกับเจ้าหนูหมวกฟ้า โอ้ ฉันยังไม่ตายเหรอเนี่ย
The stranger's voice was hoarse. I just need some time, I think,
ฉันต้องการแค่บางเวลา
to see things clearly.
ที่จะได้มานั่งคิด ให้มันละเอียดถี่ถ้วนกว่าเดิม โอเค ไม่เป็นไร ไปเจอกันที่แคมป์ไฟ ไฟเออร์ ไปกดซ้ำตรงที่เดิมน้องก็จะไม่ออก โอเค ตรงกบน่าจะมีให้ทำประมาณเท่านี้ แล้วเราก็ต้องไป ตรงนี้สินะ ตรงนี้คือ quest ที่เรายังไม่ได้ทำ มันเป็น puzzle ที่เรายังไม่ได้ทำ ซึ่งมันก็จะมีในรูนั้น ตรงนี้
Barely visible through the murky water, and on a small pier with barely a sound, a lonely fisherman sat.
แล้วก็ เป็นตรง นี้ ก็คือตรงนี้ที่ยังไม่ได้ทำ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ยาวยาวพอสมควรนะ 18 นาทีจะ 19 นาทีแล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับเกม The Last Campfire ที่ยูเล่นในวันนี้นะคะ ก็ถ้ามีแปลผิดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะว่ายูออกตัวไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่ายูไม่ใช่คนที่เก่งภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่าจะใช้เซนส์ตัวเองในการเล่นเกมให้ผ่านไปได้ในแต่ละด่านแต่ละ puzzle เนี่ยด้วยตัวของเราเองก็จากการเดานะคะล้วนๆ <laughs> วันนี้ยูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับเกม The Last อะไรนะ The Last Fire หรือ The Last Campfire ยูจำชื่อเกมยูไม่ได้เลยตอนนี้ <laughs> ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ยูด้วยนะคะ วันนี้ยูไปแล้ว ถ้าอยากดู stream ก็ไปดูได้ที่ Fan Page นะคะยูเอง stream ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นการลงคลิปใน YouTube เนาะยังไงมาให้กำลังใจยูด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ไปแล้วนะ